แค่สาวกสาวิกาเรื่องสามเณรบัณฑิตบัณฑิตสามเณรเพื่อนๆคะ่ะเด็กที่เก่งและฉลาดนั้นจะต้องเป็นคนที่ช่างคิดช่างสังเกตเมื่อสงสัยอะไรก็จะซักถามคุณครูหรือผู้ที่มีความรู้อยู่เสมอ และยังนำความรู้ที่ได้มาสอนตนเองด้วยแม้จะเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆแต่ถ้าเป็นคนช่างสังเกตและใฝ่รู้แบบนี้แล้วละก็ยังกลายเป็นคนที่ฉลาดได้เหมือนกับเรื่องราวของสัมมเณรที่ชื่อว่าบัณฑิตสัม,มเณรบัณฑิตนี้ท่านเป็นเด็กช่างคิดรู้จักจับแง่คิดจากธรรมชาติรอบตัวมาสอนตนเองได้จนทำให้ท่าน ได้บรรลุธรรมเป็นพระอระหันต์ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นเราไปฟังเรื่องราวของสามเณรกันนะคะสามเณรบัณฑิตแต่เดิมนั้นท่านเป็นบุตรชายของตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง ในวันที่ท่านมาเกิดในคันของมารดาก็ทำให้คนที่ไม่ฉลาดพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องในบ้านของสามเณรกลับกลายเป็นคนฉลาดพูดจารู้เรื่องขึ้นคุณพ่อคุณแม่จึงตั้งชื่อให้เด็กน้อยนั้นว่าบัณฑิตเนื่องจากพ่อแม่รักในการสั่งสมบุญจึงได้ไปกราบนิมนพระให้มาฉันพระตาหารที่บ้าน ทำให้หนูน้อยบัณฑิตมีโอกาสได้กราบไหว้ได้ถวายพระทหารพระและได้เห็นกิริยามารยาทที่น่าเลื่อมใสของพระอยู่เสมอด้วยเหตุนี้เองจึงทําให้หนูน้อยบัณฑิตรู้สึกอยากจะบวชขึ้นมาบ้างพออายุได้เจ็ดขวบเขาจึงได้กล่าวขออนุญาตคุณแม่ว่าแม่ครับผมอยากบวชครับซึ่งคุณแม่ก็ได้กล่าวว่า ได้จ้ะลูกตั้งแต่วันที่ลูกมาเกิดแม่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะให้ลูกนั้นได้บวชสมใจในวันรุ่งขึ้นคุณแม่ของบัณฑิตจึงได้นิมนต์พระสารีบุตรเถระให้มาฉันพัตาหารที่บ้านและก็กราบเรียนให้ท่านทราบว่าลูกชายของตนนั้นอยากจะบวชเป็นสามเณรพระเถระ ก็ลองถามใจหนูน้อยบัณฑิตว่าการบวชนั right. look, hmm. mm ้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเป็นอยู่ด้วยความลำบากต้องนอนคนเดียวฉันมือเดียวแล้วเธอจะทำได้หรือฝ่ายหนูน้อยบัณฑิตก็ยืดออกขึ้นพนมมือคุยกับพระด้วยความมั่นใจว่าผมจะทำตามโอวาทของท่านทุกอย่างเลยครับเมื่อบัณฑิตมั่นใจเช่นนั้นแล้ว พระสารีบุตรจึงตัดสินใจให้บัณฑิตได้บวชนับตั้งแต่วันบนรรพชาแล้วสนามเณรน้อยบัณฑิตก็ได้ตั้งใจฝึกฝนตนตั้งอยู่ในโอวาทของพระอุปชาเมื่อบวชถึงวันที่8เท่านั้นพระอุปชาก็พาสนามเณรออกไปบิณฑบาต สามเณรอุ้มบาทเดินตามพระอุปชาไปซึ่งการบินทบาทครั้งนี้เป็นการบินทบาทครั้งแรกของสามเณรจนกระทั่งสามเณรได้มาเห็นเหมืองในระหว่างทางจึงเรียนถามพระอุปชาขึ้นว่านั่นอะไรขอรับพระเถระได้ตอบไปว่านั่นเขาเรียกว่าเหมืองสามเณรสามเณรได้ถามต่อว่าเหมืองนี้ เขาเอาไว้ทำอะไรหรือขอรับพระเถระได้ตอบว่าเขาไขาน้ำให้ไหลไปตามเหมืองนี้แล้วก็ให้ไหลเข้าไปในานาณ่ะสิสามเณรเมื่อได้ฟังดังนี้แล้วสามเณรก็ย้อนกลับมาคิดถึงตนเองว่าอืมคนเรามีจิตใจจึงสามารถเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้น้ำนี่ก็เคลื่อนไหวได้นี่นาะ แล้วน้ำมีจิตใจหรือเปล่านะสาม,มเณรจึงเรียนถามพระเถระไปว่าแล้วน้ำมีจิตใจไหมขอรับพระเถระได้ตอบว่าน้ำไม่มีจิตใจหรอกสาม,มเณรสาม,มเณรก็เกิดความคิดขึ้นว่าอืมคนทั้งหลายไขยน้ำที่ไม่มีจิตใจให้ไหลไปสู่ที่ที่ตนต้องการแล้วทำงานอะไรต่างๆได้แล้วทำไม คนเรามีจิตใจแท้ๆจึงไม่สามารถบังคับควบคุมจิตใจของตนเองได้เมื่อสามเณรคิดดังนี้แล้วเขาได้เดินต่อไปอีกจนกระทั่งได้มาเห็นพวกช่างสอนกำลังเอานุกศรลนไฟแล้วเล็งด้วยหางตาแล้วก็ดัดให้ตรงสามเณรจึงเรียนถามพระเถระขึ้นอีกว่าพระคุณเจ้าขอรับ คนเหล่านี้เป็นใครขอรับแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่หรือครับพระเถระได้ตอบว่าคนเหล่านี้เขาเรียกว่าช่างสอนเขากำลังเอานุกศรลนไฟแล้วก็ดัดให้ตรงอยู่ละสามเณรสามเณรก็เกิดความคิดว่าอืมลูกศรน,นี้ก็แปลกแรกทีเดียวก็ยังคดอยู่แต่พอเขาเอาไปลนไฟเท่านั้นแล้วก็ดัด ก็สามารถทำให้ตรงได้แล้วลูกศรมีจิตใจไหมนะคิดดังนี้แล้วจึงเรียนถามพระเถระไปว่าพระคุณเจ้าขอรับลูกศรเหล่านี้มีจิตใจไหมขอรับพระเถระได้ตอบว่าลูกศรเหล่านี้ไม่มีจิตตรอกสัมมเณรสัมเณรเ,เป็นเด็กที่ชาญฉลาดได้คิดว่า ถ้าคนทั้งหลายถือเอาลูกศรซึ่งไม่มีจิตใจเลยนำมาลนไฟแล้วก็ดัดให้ตรงได้ก็แล้วทำไมล่ะคนเราวนะ่ะมีจิตใจแท้ๆจึงจะไม่สามารถควบคุมจิตของตนให้อยู่ในอำนาจแล้วประพฤติปฏิบัติทำได้เล่าคิดดังนี้แล้วสามเณรก็ได้แต่เดินตามระอุปชาต่อไปอีก ต่อมาสัมมเณรก็เห็นคนกำลังถากไม้ทำกรรมกงและดุมเกวียนอยู่จึงเรียนถามว่าคนเหล่านั้นเป็นใครขอรับพระเถระได้ตอบว่าคนเหล่านั้นเขาเรียกว่าช่างถากละสัมมเณรสัม,มเณรได้ถามต่อว่าเอแล้วพวกเขาเหล่านั้นกำลังทำอะไรอยู่หรือขอรับพระเถระตอบว่า เขากำลังเอาไม้มาถากแล้วต่อเข้าด้วยกันทำเป็นล้อเกวียนละสามเณรสามเณรก็คิดว่าอืมไม้เหล่านี้เขานำมาทำเป็นล้อประกอบต่อเข้าเป็นเกวียนใช้ขนข้าวของไปไหนมาไหนก็ได้แล้วไม้นั่นนะ่ะมีจิตไหมนะสงสัยแล้วจึงเรียนถามพระอุปัชาว่าพระคุณเจ้าขอรับก็ไม้เหล่านี้มีจิตใจไหมครับ พระเถระมิได้หงุดหงิดเลยแม้แต่น้อยแต่ก็ยังคงทำหน้าที่ตอบคำถามด้วยจิตที่เมตตาว่าสัมเณรเอยไม้เหล่านี้ก็ไม่มีจิตเหมือนกันนะสาม,มเณรสาม,มเณรได้เกิดความคิดชัดเจนขึ้นว่าคนทั้งหลายนําเอาท่อนไม้ซึ่งไม่มีจิตเลยมาทำเป็นล้อเกวียนใช้ขนข้าวของไปยังที่ไหนไหนก็ได้ แล้วทำไมคนซึ่งมีจิตใจจะไม่สามารถบังคับควบคุมจิตให้บำเพ็ญสมณธรรมได้เล่าคิดแต่นี้แล้วก็เกิดความคิดขึ้นว่าเราไม่ควรจะเดินตามพระเถระไปบิณฑบาตเราควรจะกลับไปยังวัดเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมได้แล้วเมื่อเห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นอุทารหอเหล่านี้แล้วสมณเนจึงขออนุญ,ญาตกลับไปยังวัดเพื่อไปนั่งสมาธิต่อ แล้วขอร้องให้พระอุปชาไปบินทบาทนำอาหารบินทบาทกลับมาเผื่อตอนเองด้วยฝ่ายพระเถระก็ไม่ได้เกิดความคิดขึ้นเลยว่าเอ๊ะเจ้าสามเณรน,น้อยนี้เพิ่งบวชอยู่หยกๆยกทำไมถึงมาพูดกับเราอย่างนี้แต่ท่านกลับมีจิตเมตตาแล้วก็กล่าวขึ้นว่าได้สิสามเณร ขอให้เธอส่งบาทมาให้เราเมื่อพระเถระรับบาทเอาไว้แล้วสามเณรก็รีบเดินกลับไปสู่วิหารเปิดประตูเข้าไปในกุฏิแล้วนั่งทำสมาธิอยู่ภายในกุฏินั้นด้วยใจที่นิ่งสงบขณะที่สามเณรกำลังนั่งสมาธิเจริญภาวนาอยู่นั่นเอง อาสนะของเท้าสักกะเทวราชผู้เป็นเทพพระราชาในสวรรค์ชั้นดาวดึงก็เกิดอาการเาร้าร้อนขึ้นมาด้วยอนุภาพบุญของสัมมะเนนเท้าสักกะจึงตรวจดูด,ด้วยทิพยจักษุก็ทรงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทรงดำริว่าเราเองควรจะไปในที่นั้นเพื่อถาวายการคุ้มครองให้แก่สัมมะเนนเมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว พระอินหรือเท้าสักกะจึงได้เรียกเท้ามหาราชทั้งสี่มาแล้วตรัสสั่งว่าพวกท่านทั้งสี่จงไปไล่นกที่บินส่งเสียงรบกวนอยู่ในป่าใกล้วิหารให้หนีไปแล้วจงทำการอารักขาสำเนนไว้โดยรอบเมื่อสั่งเท้ามหาราชทั้งสี่แล้วก็ได้เรียกจันทเทพพบุตรและสุริยะเทพ,พบุตรมา แล้วก็ตรัสสั่งว่าจันทเทพบุตรท่านจงประยุดเอาพระจันทร์ไว้ก่อนแล้วก็สั่งสุริยะเทพบุตรว่าท่านสุริยะเทพบุตรขอให้ท่านจงระหยุดพระอาทิตย์ไว้ก่อนเถิดส่วนพระอินเองก็ได้เสด็จไปประทับยืนอารักขาสามเณรอ,อยู่ที่หน้ากุฏิของสามเณรภายในพระวิหารน,นั้น แม้เสียงใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นก็ไม่มีจิตใจของสัมมณเณรได้ตั้งมั่นแน่วแน่เป็นอารมณ์หนึ่งเดียวสัมมณเณรก็ดูธรรมะภายในไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่นานนะักก็ได้บรรลุธรรมไปตามลำดับฝ่ายพระอุปัชาเมื่อสัมมณเณรกลับไปแล้วท่านก็เดินบินทบาตไปยังบ้านโยมอุปถาในวันนั้นเอง คนในตระกูลน,นั้นก็ได้ปลาตะเพียนมาหลายตัวนั่งรอคอยการมาของพระเถระอยู่พอดีเมื่อคนในตระกูลน,นั้นเห็นพระเถระกำลังเดินมาจึงได้นิมนต์ให้เข้าไปในบ้านถวายข้าวยาคูและพัตาหารที่ทำขึ้นด้วยปลาตะเพียนเมื่อพระเถระฉันพัะตาหารเสร็จแล้วเขาก็ได้นำเอาบาตรของพระเถระมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่อาหาร ที่ทำด้ปลาตะเพียนใส่จนเต็มบาทถวายแดพ่พระเถระพระเถระนั้นก็ตั้งใจที่จะเอาอาหารนี้นำกลับไปให้สัมมาเนนได้ฉันด้วยจากนั้นท่านจึงรีบกลับไปยังวิหารทันทีในวันนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเมื่อเสวยพระตาหารเช้าเสร็จแล้วก็ทรงเห็นว่าสัมมนเนนกำลังจะบรรลุเป็นพระอรหรันต แต่พระสารีบุตรผู้เป็นพระอุปชากำลังรีบด่วนจะนำเอาพระตาหารมาให้สัมมเนนพระเถระอาจจะทำให้สัมมเนนนั้นไม่สามารถบรรลุธรรมก็เป็นได้เมื่อพระองค์ทรงมองเห็นอย่างนี้แล้วจึงเสด็จไปประทับยืนรอพระสารีบุตรอยู่ที่หน้าซุ้มประตูเมื่อพระสารีบุตรมาถึงพระพุทธเจ้าจึงตรัสสนทนาทักทายเป็นการฆ่าเวลา รอจนกว่าสัมมเณรที่นั่งอยู่ในกุฏินั้นจะได้บรรลุธรรมก่อนเมื่อสัมมเณรได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบด้วยญาณทัศนะจากนั้นจึงอนุญาตให้พระสารีบุตรนำเอาอาหารไปให้สัมมเณรได้ฉันเมื่อพระเถระไปถึงกุฏิแล้วก็ได้เคาะประตูสัมมเณรได้ยินเสียงเคาะประตูแล้ว ก็รีบออกมารับบาตรนำบาตไปวางไว้ในที่สมควรแล้วก็เอาพัดก้านตาลมาพัดพระเถระพระเถระจึงบอกสัมมนเนนด้วยความเมตตาว่าสัมมนเนนขอให้เธอได้ไปฉันก่อนเถิดเพราะตอนนี้ก็สายมากแล้วสัมมนเนนจึงวางพัดก้านตาลลงแล้วมานั่งฉันพัตาหารตามลำพังอิ่มทั้งกายเพราะอาหาร และอิ่มใจที่ได้เข้าถึงธรรมเมื่อเสร็จแล้วก็นำบาตไปล้างทำความสะอาดในขณะที่สาม,มนเณรล้างบาตเสร็จแล้วนั่นเองจันทะเทพบุตรก็ได้ปล่อยดวงจันทร์ส่วนสุริยะเทพระบุตรก็ได้ปล่อยดวงอาทิตย์ให้โคจรตามปกติเท้ามหาราชทั้งสี่ที่คอยรักษาบริเวณโดยรอบก็หยุดการอารักขา เ้าสกกะเทวราชก็เลิกอารักขาที่หน้าประตูแล้วกลับไปสู่ปราสาทบนสวรรค์ดังเดิมในทันใดนั้นเองดวงอาทิตย์ก็ได้เคลื่อนผ่านเลยจากเวลาสายกลายไปเป็นบ่ายคล้อยในทันทีภิกษุทั้งหลายเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วต่างก็กล่าวกันว่าเอ๊ ทำไมวันนี้ช่วงสายจึงนานนะักแต่ทันทีทันใดดวงอาทิตย์ก็เคลื่อนเลยไปกลายเป็นบ่ายคร้อยทันทีล่ะอืมสามเณรเพิ่งจะฉันเสร็จเดี๋ยวนี้เองต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนฝ่ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทราบความเป็นไปทั้งหมดแล้วก็ได้ตรัสเล่าเรื่องราวให้พระพิสุสงฆ์ได้หายสงสัย ฝ่ายภิกษุทั้งหมดได้ฟังแล้วก็อัศจรรย์ในอนุภาพของสัมเมเณนและก็กล่าวอนุโมทนาบุญในการบรรลุธรรมของสัมเมเณรเพื่อนๆพ่คะเราจะเห็นได้ว่าชาวนาที่ต้องการน้ำย่อมไขน้ำเข้านาช่างสอนย่อมดัดลูกสอนช่างไม้ย่อมถากไม้บัณฑิตย่อมฝึกฝนตน เกิดเป็นคนแม้จะมีอายุเพียงเจ็ดขวบก็สามารถที่จะฝึกฝนตนเองให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์เป็นเยาวชนที่ดีของชาติและเป็นคนดีที่โลกต้องการได้นะคะเพราะในหมู่ผู้คนแล้วคนที่ฝึกตนเองคือคนที่ประเสริฐที่สุดค่ะ